นี่ เลือกมาเป็นชั่วโมงแล้วนี่ มันไม่เหมือนกัน อันนี้หรืออันนั้น อันนั้นหรืออันไหน เอ้ยจะ ฉันงงมากกับอีแค่สูตรเนี่ย มันเลือกอะไรขนาดนั้น
ไปโมร็อกโคคุณยังไม่จัดของอีกเหรอที่รัก
เขาพิถีพิถันมากนะธีมเป็นสูทไม่ใช่ว่าจะเป็นสูทอะไรก็ได้
มันทำไมอ่ะมันทำไมมัน แต่งช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
คือมัน แต่งช้า
ผมจะถามคุณนิดนึงว่าโมร็อกโคเนี่ยมันแต่งตัวยากมาก
กลางวันกับกลางคืนมันต่างกันเป็นแบบ
เพราะฉะนั้นคุณจะแต่งยังไง
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่นี่เดี๋ยวเราต้องออกไปซื้อของจุบจิบเข้าบ้านด้วยเหมือนกัน
ฮะ อือฮึเราไม่ควรเอา hoodie ไปมันจะร้อนเกินไปเราควรจะเอาแจ็คเก็ตนะ
มีทริคการแต่งตัวไหม
มันต้องมีด้วยเหรอ
ฉันว่าเขาอธิบายตัวเขาเองไม่ได้ฉันอธิบายเองแล้วกันสมมติว่ากางเกงสีดำเขาก็จะเป็นกางเกงสีดำที่มันมี detail มี patch แปะหรือมีกระเป๋าแปลกๆแล้วถ้าข้างบนเนี่ยเขาเลือกเรียบเรียบ plain ๆแต่มันต้องมีไร่เหมือนเสื้อกับตะเข็บแต่ที่จริงมันไม่กับตะเข็บเสร็จแล้วนางต้องมีหมวก
อันนี้แล้วกันมีทั้งดำทั้งขาว
ตลอด
วันนี้หมวกเรา
มีอยู่ช่วงหนึ่งใส่เสื้อ Mindset ทั้งวันทุกวันฉันว่า EP นี้เรียกว่า EP เมียบ่นน่าจะดีกว่า
ตอนนี้คุณมาอยู่อย่างเงี้ยผมจะทำอะไรไม่ได้เลยพูดตรง
งั้นเราออกไปซื้อของก่อนไหมล่ะพับอันนี้เสร็จแล้วเราไปเลยนะคะคุณพ่อเดี๋ยวค่อยกลับมาจัดนะคะ ออกมารอคุณพ่อเขาก่อนนี่แล้วจะบอกช่วงนี้ยุงเยอะมากทุกคนและยุงแถวบ้านตัวใหญ่มากเด็กเวลาเขาโดนยุงกัดอ่ะคันนานและเป็นแผลแต่ว่าเราก็ต้องมีตัวช่วยด้วยเดี๋ยวเราจะไปซื้อวันนี้ของจะขาดไม่ได้เด็ดขาดนะจ๊ะเดี๋ยวเราคุณพ่อเขาเลือกนิดนึงและเดี๋ยวเราจะได้ไปซื้อของตุนเข้าบ้านนะจ๊ะ มาราธอนเวอร์
วันนี้เดินเกือบถึง10 โลป่ะ เหลืออีกกี่ stop ครับเนี่ย
ไปเรื่อยๆพ่อวันนี้
ไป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 จ้าไปจ้า
น่ารักมากเลยอ่ะเหมือนแบบที่ญี่ปุ่นเลยและนี่แบบยี่ห้อนี้ที่บ้านเราก็ใช้ด้วยเหมือนกันก็เลยแบบว่าเห็นแล้วแบบเฮ้ยอะไรอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ฉันเพิ่งจัดของเสร็จนี่ไงตุนของ ตัวช่วยที่บอกนะจ๊ะไบกอน GO Plant Based ตกใจนะสิ
ฮะ
Plant Based ในยากันยุง
ยี่ห้อนี้นี่ปกติมัน ผู้คนไทยมานานมากแต่ปกติแล้วเนี่ย
นี่ เขาอยู่คู่คนไทยมาเกิน50 ปีแล้วครับผม
แป๊บคำถาม
เป็นยี่ห้อที่ให้ขอพูดก่อน
ไม่คำถามผมก่อน
ไม่ จะบอกว่าไม่รู้จักหรือเปล่ายี่ห้อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักไปถามพี่ป้าน้าอาเพื่อนฝูงที่ไหนก็ไม่มีใครไม่รู้จักไบกอน
รู้จักผมรู้จัก
แต่ผมอยากรู้ว่าที่มันขึ้นมันอันตรายกว่าคนหรือเปล่า
คุณนี่นะจ๊ะเป็นมิตรต่อคุณแต่ร้ายต่อแมลงโอ้ยนี่เขาช่วยดูแลครอ้บครัวมามากกว่า50
โอ
ปีแล้วนะจ๊ะ
โห ทุกคนผมอยากจะบอกว่าสายตาเขาเนี่ยมันแบบว่าบ่งบอกอะไรก็ไม่รู้ที่ผมรู้สึกว่าผมกลัวเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นมิตรคนแต่เวลามองแมลงเนี่ยมามองที่ผมนะฮะคุณจะร้ายกับผมทำเลยทำเลยทำยังไง
พื้นที่ขาวๆโล่งๆนั้นอะแมลงมันไม่อยู่ฉันอ่านใจแมลงออก ซุกๆอยู่ตรงนี้พอเรามานั่งดูทีวีเปียปะโป๊ะเต็มขา นางฉลาดนะจ๊ะ
แล้วฉีดยังไงอ่ะ
ส่วนมากก็แล้วแต่คนสะดวกถ้าสมมติว่าเราจะไม่ได้อยู่ในห้องนี้เลยนะเขาก็จะฉีดฟูฟูฟูให้มันแบบว่ากระจายทั่วแต่ของกี้อะกี้จะฉีดเป็นจุดๆเพราะเรารู้ว่าเขาอยู่ตรง
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยตรงเนี้ยแบบไม้ประดับอย่างเงี้ยฉีดได้ไหม
สามารถฉีดได้เลยอย่างนี้ทั่วๆเพราะมันก็จะฟุ้งกระจายแล้วมันก็จะเข้าไปตรงนั้นเองแต่ไม่ใช่แบบจืดเข้าไปที่ไม้ประดับอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
นี่คือเห็นตั้งแต่ตอนแบบสมัยเราเด็กๆแม่ก็ใช้มาแล้วตอนนี้ก็ตกมาถึงรุ่นเราอย่างนี้
ผมมีอีกคำถามหนึ่งผมอยากรู้มากเลยเมื่อกี้ผมถามเรื่องไม้ประดับไปแล้วอย่างรถตำรวจเนี่ยฉีดได้ไหมครับ
รถตำรวจ
ใช่ครับ
ทำไมต้องรถตำรวจอะ
เนี่ยครับ
ตกใจหมดเลยอยู่ดีๆมาบอกว่าฉีดรถตำรวจได้ไหม ตามร่องพวกนี้มีมดมีอะไรเราก็สามารถที่จะฉีดปื๊ดเด็กๆก็จะเดินเข้าออกตลอดเวลาอย่างที่บอกว่าเขาเป็น plant based นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเขาเป็นมิตรต่อคุณแต่ร้ายต่อแมลงนะจ๊ะ
ผมถามเผื่อคุณผู้ชมเลยละกันว่าถ้าเกิดไบกอน GO Plant Based มาดีขนาดนี้เนี่ยต้องซื้อที่ไหนครับ
ไปได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศไปได้หมดแล้วพวกออนไลน์ก็ง่ายมากอยากจะให้เขาสั่งมาส่งที่บ้านเอ่ยอะไรเอ่ยซื้อได้หมดแล้วก็จะบอกว่าเขาปลอดภัยสำหรับคนทั้งบ้านและสามารถใช้ได้ทั่วทั้งบ้านเลยนะจ๊ะ
ดีเลยจ้าดีเลยจ้างั้นเดี๋ยวคุณทำต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปจัดของต่อนะครับเพราะว่าตอนแรกก็มีคนกวนเยอะเหมือนกันแล้วผมจะได้มีเวลาให้กับตัวเองสักนิดหนึ่งเต็มที่
ได้เลย เอาให้เต็มที่ อย่าตกเครื่องก็พอนะจ๊ะ
ครับผมนะครับเจอกันนะครับซียา
นี่จ้า ตอนนี้เราถึงที่โมร็อกโกกันแล้ว เราอยู่ที่มาราเคชกันตอนนี้ บอกเลยว่าเป็นทริป 3 วัน 2 คืนที่โมร็อกโกที่ปวดหัวที่สุด เพราะว่าเริ่มต้นก็คือพี่ป๊อกลืมหยิบวีซ่ามา คือวีซ่ามาโมร็อกโกเนี่ยนะ มันจะต้องใช้เป็นกระดาษ ซึ่งเลขาก็บอกพี่ป๊อกแล้วว่าวันจริงพี่ป๊อกต้องเอาวีซ่าตัวจริงไปนะคะ แบบที่ปริ้นไปจะมาเปิดแบบว่าผ่านรูปไม่ได้นะคะ โอเคโอเคได้เลย ถึงเวลาจริงเช็คอิน ขอวีซ่าด้วยค่ะ มองซ้ายมองขวา เสมือนไม่รู้เรื่องอะไร ขอวีซ่าด้วยค่ะวีซ่าอยู่ไงที่เป็นกระดาษ ฮะ วีซ่าอะไรอะวีซ่าอะไร สามีฉันเอง แล้วมันไม่จบที่ตรงนั้น คุณสามีผิดไปแล้วหนึ่ง ดิฉันไปช้อปปิ้งจนเกือบตกเครื่อง นี่คนนี้เองค่ะ ผู้ชายเปรี้ยวๆค่ะ นี่ค่ะ มางานเฟอร์รารี่หรูหราหมาเห่า ไม่เอาเงินมาสักบาท
Credit card
และได้ดูมาก่อนไหมว่าบ้านเมืองเขารับ credit card มากน้อยแค่ไหนได้ดูหรือเปล่า
แต่เรามีพันธมิตรที่ดีนี่ครับพันธมิตรที่ดีของเรา
ไม่รู้ เรื่องของเรื่องจะยืมเงินเพื่อน ยืมเงินฝูงทุเรศจริงๆ ออกมา security แล้ว เรากำลังจะขึ้นรถไปที่โรงแรมนะจ๊ะ ซึ่งโรงแรมอะแอบกระซิบว่าสวยมาก
ผมอยากจะบอกเลยว่าอากาศเนี่ยนะฮะร้อนเหมือนเมืองไทยเป๊ะเลยนะฮะผมแต่งตัวมาถูกมากเลยนะครับวันนี้
Salmon? Salmon.
Cinnamon
Yeah.
ไม่รู้อ่ะโรงแรมอะไรอ่ะ
Yes, I do.
อ๋อ
พี่ป๊อกแบบว่า zero trust, zero trust in his wife.
ทริปนี้นี่ต้องบอกเลยนะว่าตื่นเต้นมาตั้งแต่ต้นเลยนะฮะผมก็เกือบไม่ได้มาแล้วเพราะว่าผมไม่ได้เอาใบวีซ่ามาประเทศโมร็อกโกเนี่ยวีซ่าเขาจะไม่ได้ปรับอยู่ในพาสปอร์ตของเราเหมือนเวลาเราไปประเทศอื่นๆเขาจะปริ้นกระดาษมา A4 แยกมาแล้วซึ่งผมไม่ได้เอามาทุกคนผมเกือบโลกแล้วแบบว่าโอ้โหเกือบไม่ได้มาแล้ว
กราบขอบคุณตำรวจท่องเที่ยวที่สุวรรณภูมิที่ปริ้นกระดาษให้เรานะจ๊ะ ซึ่งที่จริงอ่ะ
สามารถ
เขาอ่ะ
ไปทำที่นั่นได้นะ
มีบริการอยู่แล้ว 10 บาทขาวดำ 20 บาทสีนะจ๊ะ ไปใช้บริการได้สำหรับใครที่ลืมปริ้นเอกสารมาอ่ะเดี๋ยวขอขึ้นรถแล้วเดี๋ยวไปเจอที่โรงแรมจ้า
เดี๋ยวคุณน่ะแต่งตัวไปไหนก่อน ฮะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าชุดประกัดเลยนะเนี่ยชุดประกัด ตัวนี้สวยปะ ตัวนี้สวยแล้วนะ นี่จะไปลุย
ตรงเนี้ยเหมาะกับเขา
รูป่าที่ไหน
เขาเหมาะกับการ
แต่งชุดชิลไงพี่บอกแต่งชุดชิลโอ้โหเฮ้ย
พ่อ สวนกล้วยเหมาะกับเขามาก
แบบนี้เหมาะเขาจริง
จริง
ประกัดไปถ่ายที่ไหนดี
ฉันถ่ายคนเดียวฉันไม่ได้
ทำอะไรกันอยู่คะ
ทำไข่
เหรอ
เนี่ยกินสามอย่างเลย
ฮะ
มาม่าไข่เจียวข้าว มามีย่าอยู่ไหนอ่ะ มีย่าทำอะไรอยู่ย่าคนไข่อยู่
ทำไข่เจียวเองด้วย
เทใส่กระทะได้แล้วค่ะเทสูงๆค่ะลูก เทอย่างนั้นเลยค่ะลูก
นี่มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ หรือใส่แต่ไข่เลยคะ
ซีอิ๊ว
เออไปเจาะให้มันเป็นรูสิจะไม่สวย
ไม่เป็นไร
นี่ทำ
จะ
ไม่เป็นไร
อย่างนี้นะคะลูก
ใส่จานแล้วจะ
ใช่
ใส่จานนี่ ตักใส่จาน
อันนี้มีย่าแชร์มีย่าใช่ไหมคะ
นี่คือฝีมือมีย่าใช่ไหมคะ
อ๋อฝีมือมีย่านะ
ยายบ้าง มันสุดยอดอร่อยมาก
ตอนนี้ก็กินอันนี้หมดแล้วมิก็ขอไปว่ายน้ำได้ไหม
ได้ค่ะมีก้ามีย่าเนี่ยเขาทอดไข่เขาทำยังไงบ้าง
ใช้มือปอกไข่ต้องเคาะก่อนแล้วเราค่อยปอก
ต้องเคาะก่อนอ๋อแล้วค่อยปอกค่ะกัดเองได้ด้วยเหรอคะ เก่งจังวันหลังทอดปลาให้คุณยายทานด้วยนะคะปลาอะไรดีคะ
ปลาทูปลาทู
ดีค่ะ ปลาทูหัวมันเป็นยังไงลูกหัวมันอะเวลามันนอนอยู่หัวมันเป็นไง
อย่างนี้คุณยายให้ว่ายน้ำไหมครับ
ได้น้ำอ่ะ
ให้ว่ายน้ำเดี๋ยวให้ว่ายน้ำ
โอ้
รู้ไหมสองคนนี้เขาตีลังกาได้แล้ว
โอ้โห
ตีลังกาในน้ำได้แล้วใช่ไหมลูก
มีอาทิตย์ก็สองเท้าเลย
ตีสองเท้าไปเลย
ขอให้คุณยายพาไปทำอะไรก็ได้เลยนะไหนๆพ่อแม่จะไม่อยู่แล้วนะ
ใช่ไหมลูก
คุณยาย spoil ได้เลยนะวันนี้
ที่เด็กดีไม่ให้ทำอ่ะไม่ให้ทานอะไร
คาเนลี่โคล่า
ไม่ให้ทานเยลลี่โคล่าเดี๋ยวคืนนี้เราไปซื้อกันไหม
ไหน
ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต เอาไม่ซื้อด้วยเหรอคะ
ไม่ซื้อก็ว่าแต่ดีไม่ให้ซื้อ
โอ้โห สุดยอดเป็นเด็กดีมากๆเลยคุณพ่อต้องดีใจนะเนี่ย
ฮัลโหลทุกคนวันนี้เรามา city tour นะจ๊ะ จะไหวบ้างไหม จะไหวหรือเปล่า อ่ะคุณป๊อกจะไหวหรือเปล่า
ฮะ ไหวอยู่แล้วสบายมากแต่ระหว่างทางต้อง พักผ่อน
นี่เพราะว่าเมื่อคืนหลายแขนง Welcome to Marrakesh <laughs> เขาบอกว่าถ้ามาประเทศไหนแล้วไม่โดนหลอกเนี่ยแปลว่าไม่ถึงที่เขาโดนไปแล้วเรียบร้อย
อะไรโดนด้วยกันเนี่ยแหละ
10,000 กว่าบาทเน็ตๆจ้ะเสียไรสาระหรือน้ำมัน Moroccan oil มานะจ๊ะยาดมที่นวดหัวที่นวดตัวเลื่อยเปื่อยไปอันนี้นะจ๊ะก็จะมีเป็นพวกร้านขายพรมแบบเนี้ยตามทางเยอะแยะมากมายแต่จะบอกว่าสิ่งที่ต้องระวังคือมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะจ๊ะ นี่ เดินให้ชิดปุ๊บมอเตอร์ไซค์เขาขับแบบรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราต้องระวัง แต่ซอกซอยพวกนี้สวยมาก เหมือนบ้านเมืองเขาอะทาสีก็คือจะทาสีเป็นแบบนี้อย่างเดียว ของพวกนี้น่ารักมากๆนะ เป็นถ้วยใส่กับข้าวเขา ก็เหมือนแต่ละประเทศอย่างแบบประเทศไทยกับชามไก่อะไรอย่างเงี้ย นี่ แบบนี้นะ แบบนี้ มันจะมีเป็นเหมือนที่ปิดข้างบน เขาใส่เป็นเหมือนพวกแบบแกงอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็จะปิดฝาไว้ข้างบนเพราะแกงเขาน้ำไม่ได้เยอะ อ่ะขึ้นรถจ้ะทุกคน
ย่าเล่นสระว่ายน้ำกัน
อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไปอย่างนั้นเลยเหรอจะไม่ใส่ชูชีพอะไรกันเลยเหรอครับ
เพราะเขาถึงกันแล้ว
เขาเท้าถึงกันแล้ว โอ้โห
เห็นไหมล่ะนี่เห็นไหมล่ะนี่ในตีลังกาดิลูกตีลังกา
โอ้โห
อ๋อนี่
โอ้โห โอ้โห
ยายจะส่งไปโอลิมปิกทั้งคู่นี่กล้าไปไหมครับโอลิมปิก
ไม่ไปโอเค
ไม่ไปอย่างนั้นใครจะไปมาดิฟโอเคเมื่อวานยายก็ลงไปด้วยบอกหลานตีลังกาเลยหลานบอกยายตีด้วยไอ้ยายก็ทำไงดีอะให้หลานตีแล้วเราก็ต้องตี <laughs> ตีเหมือนกันตามกายเลยลูกเอ้ย
โอ้โห
นี่
นี่โอ้โห
นี่
ไม่ได้
มาเดี๋ยวยายลงไปช่วยไหม เดี๋ยว 1 2 3ลง
อย่าไปแล้วอ่ะ
ได้ไหม ไปเลย เราสามคนนะเหมือนเมื่อวานนะอย่าเพิ่งนะ
พร้อมกันพร้อมกัน
พักก่อนทั้งคู่นะพักก่อนพักก่อนยายบอกให้พักก่อนพักก่อน พักก่อนพักก่อน
พี่สมมาหาสิ ไปสาดน้ำใส่เขาไปสาดน้ำใส่พี่สม มีก้าพี่สมเปียกไปแล้วบ๊ายบายพี่สม
แดดดี้ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปที่ท็อปกันไหม
เอา
แล้วเราไปซื้อ ไอเยลลี่โคล่ากันไหม
ไม่
อ้าวทำไมล่ะ
เพราะว่า daddy ไม่ให้
อ้าวเหรอ
ไม่
แต่ daddy ไม่อยู่นะ
เราจะทำไหมแล้วเราใส่กระเป๋าไว้แล้วเราแอบกันในกระเป๋าไว้
เออ ดีไหมเราแอบกันไว้แล้วเราใส่ในกระเป๋าไว้เอาไหม
เอา
เอาเหรอโอเค เอาแล้วเหรอเอา
อ้าว
อะไรนะคะ
แล้ว
คุณย่าเต้นอีกแล้ว
Oh my god.
Oh my god. Oh my god. คุณย่าเต้นอีกแล้ว Oh my
Oh my god.
Oh my god.
ยายมีก้ากับพี่ทัศ
นี่นะจ๊ะ มาถึงงาน Ferrari World Premiere แล้วนี่สองคนเขาก็ต้องนิดนึง จะบอกว่าทางเข้าสวยมากทุกคน ทำไมคุณถ่ายรูปโอบเอวกันเหรอ
เมื่อกี้ยืนกับถ่ายกับใครเพิ่งมานึกได้ว่าเฮียไม่ใช่เมียกู
นี่ดูสิเชิญเลยค่ะ สวยมาก ได้เวลา Dinner time นะคะ หิวแล้ว ข้างในก็มีรถให้ดูด้วย เดี๋ยวเราจะหาโต๊ะที่นั่งว่าเราจะนั่งกันตรงไหนดีนิดนึงนะจ๊ะ อาหารเป็นอะไร ตอนนี้ในใจอ่ะ ไม่อยากให้เป็นอาหารโมร็อกโกเลย เพราะว่า กินมา2 มื้อแล้วอ่ะ เราก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยสายแบบ ไม่ค่อยสายเนี้ย ก็เลยหวังว่าจะเป็นอิตาเลียน ถึงเวลาแห่งความจริง โอมชิง Potato cappuccino with still please. It's Italian. It's Italian.
ดีใจมากที่ไม่ต้อง
It's Italian นะคะ ทุกคนดีใจแบบขั้นสุด นี่ค่ะ คู่ใหม่ คู่หูใหม่ นี่ค่ะ คู่หูใหม่ เขาจะไปส่งคุณเหรอ
เออ มันต้องเป็นคนนี้ไม่ใช่เราเราเป็นคน
คุณพระคุณเจ้า
เหมาะกี้เลย
รับงานนะคะแม่
เป็นไงนั่งสบายไหมคะ
ขึ้นเบอร์ติดต่องานตรงนี้เลยหลังจากที่นั่ง
ขอพรีเซนเตอร์ทั้งสองตัว
ขอพรีเซนเตอร์สัก
สักสี่ตัวแล้วกัน
3 แล้วกัน
พี่เขาจะทำอะไรอ่ะ
อย่าต่อยมวยกันลูกสนุกนะคะ เดี๋ยววันหลังยายพามานะคะ
ไม่เอา
เอาไหมคะ
ไม่เอา มิก้าบอกว่า มิก้าอยากไปซื้อโคล่าแล้ว
เอาอะไรนะเจ้าวิตามินซีอ่ะไป
อ้าว
มิก้าอยากเอาสีเหลืองมิก้าอยากเอาสีเกรฟมิก้าอยากเอาสีเกรฟกับสีส้ม
แล้วมีย่าล่ะคะ
ของมิก้าเอาแต่เกรฟ
โอเคค่ะ ไปยังไงก่อนคะ
เอาสีชมพูด้วยก็ได้
เอาสีชมพูก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณยายค่ะ ค่ะ
มิย่ารอก่อน
คุณยายให้อีกแค่หนึ่งอย่างวางเลยค่ะหนู no no
แค่นี้ คุณยายเอานี้อ่ะลิลลี่กามิก็ไม่เคยกินอ่ะพี่ก็ไม่เคยกินอันนี้อ่ะ
แต่ว่า daddy บอกไม่ให้ทานเยลลี่ไม่ใช่เหรอคะ
แต่ไม่ก็อยากกินลิลลี่ลูกตา
แล้วเดี๋ยวถ้า daddy เห็นล่ะ
แล้วก็แอบ
เหรอคะ
แล้วไม่ดูยี่ห้ออื่นข้างในก่อนเหรอ
ไปดูข้างในก่อนไหม
เราไม่ได้คุณยาย
อ้าว
ข้างนี้ก็เอาได้
ไม่ได้ no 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 no
สีเหลืองอันไหนอ่ะ
พอแล้ว พอแล้วเราไม่ได้ใช้ค่ะ คุณยายไม่ให้ค่ะ มันแพงค่ะ คุณยายไม่ให้นะคะ ไปอย่างอื่นค่ะ
รถแค่นี้อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องใช้เราเข็นให้ซื้อคนละอย่างพอแล้วค่ะ
ยายหนึ่งให้หนึ่งอย่างนะหนึ่งอย่างคนละหนึ่งอย่างแล้วไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ต้องถือไปก่อนยังไม่ใส่ถุงยังไม่จ่ายตังค์
ยายเอาอันนี้ได้ไหม
อ๋อได้ค่ะได้ได้ค่ะ เอาไปทานนะคะ
อยากเอาลิลลี่โคลา
ลิลลี่โคล่าอยู่ตรงไหนคะ
อยากเอาสองอันได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ แต่คุณยายยังกลัว daddy จะว่านะ เพราะว่า daddy เขาไม่ชอบให้ทานแบบนี้นะ
เอาเป็นอะไรได้กินที่รถหมดได้ไหมกินที่รถหมดได้ไหม
ฮะกินที่รถให้หมดไปเลยเหรอ เดี๋ยว daddy รู้ล่ะ เดี๋ยว daddy ไปดูในทีวีก็เห็นน่ะ นี่คุณยายยังไม่ได้ให้นะคะ
อันนี้อยาก
ของมิย่าได้อันนี้แล้วพอแล้วค่ะ
เอาอันนี้
แน่ใจ
ถ้าหากว่า daddy จับได้แล้วจะทำยังไงอะ
กูดุ
ดุใครดุคุณยายดุใคร ดุ daddy เลยเหรอ
พ่อเด็ก
เหรอให้คุณยายดุ daddy เลย จะให้ดีหรือไม่เนี่ย
คุณยายให้เด็กนี้ดุคุณยาย
ให้ daddy ดูคุณยายโอ้ย oh my god
<laughs> โอ้ my god
no ชุบชุบ no
พี่ก็จิ๊บของพี่ก็หายแล้วพี่ก็อยากเอา
มีค่ะอยู่อ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ของมีก้า มีญ่าค่ะ
อยากเอาด้วยอ่ะ
ได้คนละหนึ่งอย่างคุณยายบอกได้คนละหนึ่งอย่าง
ได้คนละหนึ่งอย่างค่ะ
แต่พี่ก็อยากเอามันเหมือนนี้อ่ะ
เอาอย่างนี้อันนี้ไม่เอาใช่ไหมคะ คุณยายให้แค่วันละ2 อันนะคะ แล้วก็เก็บเอาไว้ โอเค ทานเยอะไม่ได้นะคะ
โอเคค่ะเอลิคา
Are you happy?
เอลิคา
เราจูๆนะ เราไม่บอก daddy กันนะ
สองนะ
ครับ
เอาสองเอาฟรีนะฟรี
ยังไม่เชียร์กันเลย เชียร์ Very good very good โอ้โห แต่เวลาเรากินของหวานแล้วเราก่อนนอนเราต้องทำอะไรครับ
แปรงฟัน
ถูกต้องทำอะไรนะครับ
แปรงฟัน
โอเค พอแล้วเหรอครับ
พอแล้ว
เดี๋ยวนะพอแล้วในมือมีกี่อัน หนึ่ง
ฟรี
นี่กินเอาอิ่มเลยนะ ขอบคุณครับ daddy มามีก่อนเร็ว1 2 3
ขอบคุณพี่เกี้ยวค่ะขอบคุณยายค่ะ
ขอบคุณ daddy กับมามี
ขอบคุณพี่เกี้ยวกับคุณยายค่ะ
ต้องพูด ต้องพูดครับสิไม่พูดค่ะ